สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์คร
อย่าเอามาดิ
ับ <laughs> เอาคือนั่งสบายแท้นอนเปอยู่นี่แล้วเราบ่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าน่ะหยอดเข่านะ
บ่แล้วก็ไถนาแล้วก็มาเศร้าเมียเศร้าหยังไปซั่นน่ะมันแดด
โอ้
อืม
โอ้แต่ว่าช่วง สามสี่มื้อมานี่แดดร้อนเนาะครับเนาะ
โอ้ยเบิ่งบ่จิตเลยคันว่าฝนตก ฝนตกกลางคืนมาแห้งเป็นตะนายเอา มันบ่คืออยู่ในบ้านนี่อยู่ในบ้านพนอนบ่ได้บ้านนี่เปิดพัดลมวันผะสิเผาเจ้าของ
ครับ ว่ามันเตาอบ
เออ
อยู่ในบ้านก็ได้
อืม
อยู่ทงยังพอมีลมเนาะ
แม่นอยู่ตรงกับเฮากับใครเนี่ย
จะฝนตกลิ้นกะโอ้ยจะเป็นลิ้นมาหน่อยคักซะ พอขี้ดินไล่นี่วะนี่
อืม แต่ว่า มื้อวานช่วงซุ่มอยู่ดิ ดินแห้งๆช่วงไถนานี่มื้อเช้าช่วงอันนั้นช่วง ซุ่มลงเลิกอยู่
แม่นบ่
เออมื้อวานนี่
เอ้า อยู่ทางพี่มันลิ้นแห้งเติบอยู่บ่
เพราะว่าสาด สาดเปียกย้อนแหม
อ๋อ
นั่งกั้งสาดอยู่หั่น
ครับ
ช่วงสาดเปียกย้อนอยู่
ซุ่มจักหน่อยอยู่เนาะโอ้ยไข่อยู่สันเข้าก็สิ
ให้ว่าซุ่มผ่านรถเฮาลงไปจำบุนี่
ครับ
ก็สิวางซั่นมันมันสิบ่มีดินขาวแหมมันสิมันสิซุ่มไปตลอดเลย ว่าแห้งเติบอยู่
ครับ จังว่านั่งลุ่นอยู่เฮียนโอ้จังไดน้อลุง
อืม
กะหยอดเข้าบ่ทันแล้ว ยังค่าเฮ็ดหน้าอยู่มีสมาธิบ่น้อสิได้บ่น้อเลขงวดนี้ผมก็นั่งกังวลอยู่ดิ
อืม แต่ที่ เออแต่ที่จริงขึ้นว่าสิบ่ได้พุ่นนี่
ครับ
บัดนี้บ้ากูคือเมียผิดปกติแท้มื้อนี้ว่าซั่น ก็เลยไถนา ไถนาให้มันขาดหน้า เออเออขาดหน้าให้ใหญ่ ให้ที่เฮ็ดใหม่
ครับ
ว่าเจ้าของเมียก็เลยบ้านนั่งห่มก็น่าว่าซั่น นั่งห่มรถเป็น
สวอยบ่สวอยลงบ่
บ่มันเป็นมึนๆมันมึนมึนตาคือกูเทียนะ
อ๋อ
แบบว่าสิมาบ่ว่าซั่น คันสิมา คันกูบ่หลับเอานี่คือบ่ได้ว่าซั่นก็เลยหลับลงก็มันขึ้นพอดี เพราะว่าเขามาแล้ว
อืม
อืมเขา
แต่ว่ามื้อผมมามื้อแรกมื้อนั้นที่ที่เขามา สามมื้อก่อนหน้านี้มั้งสามมื้อสามสี่มื้อเนาะ
อืม เออ
ครับ ประมาณนั้นมื้อนั้นลุงว่ามาที่ตอนเช้า มารอบแรกหังบ่
มัน เออมันมาแล้วมื้อนั้น มันมาแล้ว มื้อนั้นบ่คัก
ครับ
ที่มือบอก
ครับ
มันมาน่ะคือบ่คักแต่มันมายังมื้อเช้าล่ะมื้อนั้น
ครับ
มื้อ มื้อก่อนหรือมื้อวานนี่นั่งก็เลยนั่งห่มไม้คือคือมันขยิบตานะ
ครับ
ว่าเออ คันมาคือสิมาแดดแท้ คือบ่อยขึ้นไปเถียงนั่นค่อยมาว่าซั่น
ครับ
ก็เลยมันก็เลยงิกนำเขาก็เลยบ้า ที่มันมาที่คันกูว่ารับเอาก็คือสิบ่ได้ว่าซั่นก็เลยหลับตาลงก็เลยเห็น
อืม อันนั้นคือมื้อที่สอง
อ่าคือมื้อที่สอง
ครับ บัดนี้มื้อที่สามมาอีกบ่
มื้อวานบ่มามื้อนี้บ่มาคือให้เท่านั้น
โอ้ อ๋อมาสองมื้อ
อืมคือจบเลย
เอ้า มื้อแรกมาจั่งใดครับลุง เลขหยังมามื้อที่แรก
มื้อแรกก็ที่ก็ที่ตัดเลขสามตัวมันมาคือเลขมันมาสามตัวแต่มันมาคนละเทียคือที่ตัดออก
มื้อแรกนั่นน่ะ
ทั้งมือแรกมือสอง
โอ
อื้ม
มามื้อละสามตัวเลย
เออมามือละสามตัวแต่มันมาบ่น้ำมันบ่มาน้ำกัน
ครับ
มันมาคนละเทีย
มาคนละเทื่อ
อืมคือตัวหนึ่งน่ะมันยืนที่รี่ที่รี่ของมันต่างหาก
อืม
พอดีสองตัวนี้มาสองตัวนี้มาตัวนั้นมันจะหายไปเลย
ครับ
นั่นแหละก็เลยเลขสามตัวก็เลยจะตัดออกให้มันเป็นสองตัวกับตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าที่วิ่งก็คือวิ่งตัวตัวที่มันอยู่ผู้เดียว
ตัวที่อยู่ผู้เดียว
เออ
ที่ยืนที่รี่อยู่หั้น
ถือยืนที่รี่แล้ว
ตัวใดล่ะลุงยืนที่รี่อยู่ผู้เดียวก่อนหมู่
ถ้าเขามาแล้วมันก็คือหนีถ้าที่วิ่งได้งวดนี้คือวิ่งหาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ห้า
อืม
ตัวที่ยืนที่รี่อยู่ผู้เดียวคือเลขห้า
นั่นละที่มาก่อนหมู่เลย
ครับ
ในสายตาที่เพียดมาเป็นมานี่บ่เคยก็มีแต่ความฝันที่ขึ้นมาเลขหา
ครับ
แล้วบาดนี้ตัวที่มาสองตัวนี้ก็บ่เคยสิมีเคยอยู่ตัวหนึ่งขึ้นมาเห็นแต่ว่าตัวหนึ่งบ่ขึ้นมาจากเทียแต่ว่ามื้อนั้นมันขึ้นมาได้จังไดนี่แหละ
อืม ที่รี่ที่รี่อยู่ตัวเดียวนี่คือเลขห้า
เออตัวนี้มันจะขึ้นมาสองก้อนหมู่เลยแล้วก็หมู่ที่ตามหลังมานี่เพราะว่าคันถ้ามันจะขึ้นสามตัวนี่คือมันจะขึ้นมาพร้อมกันเลย
ครับ
ถ้ามันจะขึ้นสองตัวคือมันขึ้นมาพร้อมกัน
อืม
อันนี้มันขึ้นมาตั้งโดนแล้วมันก็คอยที่ล่างๆไปสองตัวหนึ่งก็ขึ้นมาน้ำก้นคือเขาจับใส่กันสามตัวนี้บ่ได้
บ่มานำกัน
บ่มาน้ำกัน
ครับ แต่ว่าตัวที่ว่ามาแน่ๆนี่ที่ลุงมั่นใจคือเลขห้า
เออคือเลขห้าคือเลขห้านี่มาแท้
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมาก่อนหมู่สองเทียเด้
อ๋อมาก่อนหมู่ทั้งสองมื้อเลย
เออมันมาก่อนหมู่ทั้งสองมือแล้วบาดนี้ถ้ามันล่างไปนี่สองตัวนึงสิขึ้นมาน้ำก้น
อืม
ก็เลยมาจับจุดว่าเออเอากูต้องบอกเรียกใส่กัน
ครับ
คือคือมันเป็นจังซี่เพราะว่ามันเคยเห็นแล้วมันเคยเห็นในตาแล้วก็สังเกตเบิ่งเพราะว่าคันมันขึ้นมาทีมันจะอยู่นำกัน
ครับ
คือคันมันขึ้นมาตัวเดียวมันก็อยู่ตรงมันตัวเดียว
ครับ
ถ้าขึ้นมาสองตัวเขาก็จะอยู่นำกันคู่หนึ่ง
อืมถ้าสมมุติมามันสิมานำกันคู่นั้น
มันเป็นอย่างนั้น
คิดว่าตอนตามตามประสบการณ์
เออ เออธรรมดาถ้ามันขึ้นถ้ามันขึ้นใกล้กันเขาก็จะจับใส่กันได้อยู่
ครับ
เพราะมันก็เป็นระยะเพราะว่า ตัวนี้หายไปซุ่มนั่นค่อยสิโผล่ขึ้นมา
อืม บักห้านี่ ไปไปก่อน แล้วบัดนี้อีกสองตัวจังตามมาบาดนี้
เออ น้ำแมน
บาดนี้สองตัวที่มาที่หลังมันตัวไหนลุง
สองตัวนี่คือเจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ็ดสามมาคู่กัน
เนี่ย อืมเลขเจ็ดนี่บ่มาจักเทียในตา
บ่เคยมาจักเทื่อเลยเลขเจ็ด
บ่เคยมาจักเทียนึกปานใดมันก็บ่ขึ้นให้เห็นสิบ่เป็นเลขเจ็ดให้เห็นจักเทีย
อืมเพิ่งมาครั้งแรกเลขเจ็ด
เออบาดนี้มันขึ้นมามันเป็นเลขเจ็ดกับเลขสามโตก็เลยสลางใจว่าเอาสามมันสิยั่งอยู่บ่ขันมันสิยั่งอยู่ยืนโดนๆดูจะเพิ่มไปมันก็ยืนตรงนั้นแหละสองคู่สองตัวมันก็ยืนเรียงกันที่ดีที่ดี
ครับ ยืนเฮี้ยงกันที่รี่ที่รี่อยู่ติ
แต่เสียเป็นเลขล่างบ่แม่นเพราะว่าบ่มีบ่ลงมาไต่จักเทียมีแต่ขึ้นบนตลอด
เอาอันนี้คือมือที่แรกบัดมือที่สองมาบัดนี้ลุงเอาหามาก่อนหมู่อีกคือเก่า
หาหามาแล้วหนีเลยขึ้นมาบ่โดนหนีโตก็สลางใจว่าตาอันมันก็บ่งีกอีกแล้วก็เลยมื่นตาก็เลยเสย
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไปไถเออไปคาดหน้าอีกรอบนึงสิมาหยอดเขา
ครับ
หยอดเขาที่กินน้ำบ่แม่นมานั่งโฮมดู
ครับ
ก็เลยเป็นจังไดบุจะบ่เป็นตะยูนล่ะ
ครับ
เป็นคือสิง่วงนอนมือที่สองเอ้ากูก็คือเฮ็ดเวียกกูก็เป็นซี่ว่าซั่นก็เลยหลับตาลงก็เลยเห็นครูนี่เลยขึ้นมา
ครับ เจ็ดสามมาอีก อุ้ย มาทั้งสองมือเลย
เออนี่แหละ
มาลักษณะเดียวกันเลยทั้งสองมือ
เมื่อนี้กับเมื่อวานนี่มิด
มิดอ้อยจ้อย
บ่เท่าอยู่นี่เมื่อนี้ก็เมื่อนี้ก็เฮ็ดเบิ่งสามทีเที่ยแล้วบ่
บ่มา
มีแววบ่มีแววแม่ตาซุ่มศูนย์ซุ่มเคยขึ้นมารอมาหยังสิมิด
มิดเลย
บ่มีหยัง
โอ้ งวดนี้ มาสามตัว
งวดนี้คือหน่อย
มีเท่านั้นมันได้เท่านั้นเด้
ครับ ครับ โอ้ เลขวิ่งเม็ดเดียวเนาะ
อืมเฮาเฮาสิไปเฮาสิไปฝืนก็บ่ได้ที่บาดนี้
เลข ครับ ฝืนบ่ได้แล้วแนวหมู่นี้
เออเพราะว่าเพิ่นมาให้จังซั่นเฮาก็ต้องเอาจังซั่น
ครับ
คือสิออกบ่ออกมันก็อยู่กับเพิ่นให้เฮาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเออตัวนี้ละเฮาก็บ่ได้ว่ามั่นใจแม่นบ่ล่ะเฮาก็คิดว่ามันเคยมาเฮาก็ว่ามันโอเคแม่นบ่
ครับ
นั่นล่ะบ่ให้ฟังฟังดิ
ครับ
แม่
จะเป็นเมียจะเป็นเมียบ่
แม่ยิ่งถามก็ยังบ่เว้าดินี่
แม่บ้านถามก็บ่บ่รู้
อืมบ่เว้าให้ไผฟัง
<laughs> ถ้าเว้า
เพราะว่าเพราะว่าเจ้าของยังบ่แน่ใจว่าสิจับลองเบิ่งอีกถ้ามันถ้ามันบ่ขึ้นก็คือแม่นถ้ามันขึ้นก็คือคือมันสิเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปจังซี่นะ
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าขึ้นมาตัวเก่าก็คือมาย้ำ
เออคันขึ้นมาตัวเก่าแบบนี้ก็คือมาย้ำแล้วก็คือไปเลย
แสดงว่ามั่นใจเลขห้า ส่วนเจ็ดสามนี่ถ้ามามาคู่กัน
ถ้ามามาน้ำกัน แต่ ลุงมาคิดอยู่ คันสิจับใส่กันคือโดนแท้คือไก่กันแท้จังซี่นะ
ครับ มันคือมันคือบ่มาใกล้ๆกันว่าติยืนก็ยืนอยู่
เออมันคือ ขึ้นมาคือขึ้นไล่กันมาซั่นดอก
ครับ มาคนละเทือแต่ว่ามา คือหานี่มามายังอยู่โดนเติบมือแรกมายังอยู่โดน
เออ ทั้งสองทั้งสองมือล่ะหานี่ที่ยืนดูโดนเติบ
ครับ ยืนอยู่โดนก็หมู่เลย หลังจาก หาล่างไปแล้ว เจ็ดสามค่อยมานำก้นบาทนี่
เออ
แต่ว่าแปลกคือเจ็ดกับสามนี่มาเฮี้ยงกันมาคู่กันลองซองลองซองลองซองมา กอดข้อกันมาป่านเซียวตัวนี้
นั่นนะ
<laughs> ว่าสิจับจังไหนกัน เพราะปกตินี่ แต่ว่าโตวิ่งนี่คือ สี่งวดเดี๋ยวดิลงตั้งแต่ไหมาเนาะโตที่วิ่งไหว่างวดที่ผ่านมาว่าบ่มั่นใจปานใดสามกันยังมาอยู่
งวดที่หาบ่
งวดนี้งวดที่ห้าครับงวดนี้งวดนี้งวดที่ห้า นะครับ แต่ว่าลักษณะการขึ้นงวดนี้เลขห้านี่ให้ว่ามั่นใจอยู่
ก็คิดว่ามั่นใจเพราะว่าเลขหางวดก่อนก็ได้คือได้มันได้แล้วมันบ่มา
ครับ
ได้แล้วมันบ่มาคือเขาได้มันเขาได้ความฝัน
ครับ
แล้วบัดนี้มันเป็นหยังคือบ่มา ในเขาเขามาในตัวเลขคือบ่คือบ่มีขึ้นจังซี่นะ
ครับ
อันเว้าอยู่ผู้เดียวเด้นี่
ครับ
ที่ให้ตองหานี่มันเป็นหยังคือบ่ขึ้นมาจากตัว มันเป็นจังได กัน
ครับ
ก็เลยวิดไปเห็นบ่
ครับ
วิดไปแล้วก็ มางวดนี้บัดงวดงวดงวดที่ออกนี่
ครับ
คือมันสิขึ้นมาก่อนหมู่เลย
ครับ
แต่มันเป็นล่างๆอยู่หลายมันเป็นล่างๆอยู่ตั้งแต่มือเรียกออกมา มันหังบ่สอด ก็คือมือเว้าให้ฟังนั่นแหละว่ามันมาแล้วนะแต่หากบ่ทันเว้า
ครับ
นั่นล่ะเพราะว่าต้องฟังมึงอีก
อื
ก็เลยไปหยอดเขาก็คือเว้าอยู่ห่มนั่นล่ะ
ม ครับ
มันยังขึ้นมาเห็น คู่นี้ก็พอว่าพอว่ามันน้ำกลนคือเก่านั่นล่ะ
อืม เอาแสดงว่า นี่ล่ะ เพราะว่าน่าจะจบแล้วล่ะ เพราะว่าสองมือแล้วตั้งแต่บ่มา
อืม
เนาะลุงเนาะ เอาโอเคครับผมก็ถือว่าชัดเจนเนาะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถ่ายอยู่ก็คือสิ โอ้เพิ่นตามตั้งแต่ มื้อวานมื้อก่อนนี่ตามตั้งแต่มื้อแรกก็ว่าเอาได้มาแล้วก็คือว่าบอกโลดก็บอกว่าลุงบ่ทันมั่นใจเขาให้ขึ้นมาซ้ำให้มั่นใจก่อน ประมาณนี้เนาะครับลุงเนาะ เอาจังไดกันสิรบกวน
ถ้าเป็นจังใด
ครับ
ถ้า ถ้าอยู่ไปอีกยังบ่ทันได้ออกเรียกบ่ทันได้ออกถ้ามันขึ้นมาตีโทรไปบอก
ครับ ครับ
ยังค่อยมาบอกกันใหม่
จังค่อยมาเว้ากันอีกเนาะ
เพราะว่าอันนี้ก็คือเฮาไป ผู้เสียวไปเอาหยังก็ได้ไปนอนฝันเบิ่ง
ครับ
ว่าสิได้ปูได้ปลาเต็มเฮียนเต็มซ่านบ่
ครับลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งผู้ใดเสี่ยงแม่นๆ
เออผู้ใดเสียงแม่นๆก็ไปเสียงเบิ่ง
ครับ
ก็คิดว่ามั่นใจอยู่ดอก
ครับผม
เพราะว่าก็สิว่ามั่นใจนี่เพิ่นให้มันก็บ่เคยพลาด
ครับ
มันสิมาพลาดอยู่แต่ซุ่มมาตัวเฮาซุ่มมาเฮาไปซื้อนั่นล่ะ
ซุ่มฟันนั่นติ
อืม
อ่ะนะครับบทสรุปหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมลุงตาทิพย์บนวิ่งห้านะครับแต่ว่า เลขเจ็ดสามกับมาเห็นอยู่ทั้งสองมือแต่ว่ามาคูอ่าเลขห้านี่สิมายืนอยู่ก่อนหมู่ยืนอยู่โดนแล้วก็พอร่างหายไปเจ็ดสามมานำกลนครับกอดข้อกันล่องซองล่องซองล่องซองมานะครับ แต่ว่าเลขจับคู่นี่จะมาหรือบ่มาบ่ฮู้แต่ว่าตัวที่
อืม
เป็นเลขวิ่งตัวที่มั่นใจกว่าก็คือเลขห้าบนเม็ดเดียว ลองเบิ่งว่าจะ หางวดติดบ่ <laughs> เอาโอเคครับผมขอบคุณลุงหลายๆเนาะเดี๋ยวสิรบกวนซ้ำนี่ครับผม ครับขอบคุณคร
เออัอ่ะหวัดดีอันบัด
บ